สวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามแลงๆครับ พาพี่น้องมายามเบ็ดปลาไหลครับผมเหมือน ใส่ชิมไว้บ้างสี่หาหลังนี่แหละครับพี่น้องสะเก่า สะเก่าสามันครับ โอ้เขาเจ้าปลูกมันแล้วครับพี่น้อง โอ้เฝ้าอะไรเรื่องมาหอดขากล่องมาพี่น้อง ว่ามันเฝ้านะครับ แต่งเครื่องแล้วเอาขากล่องว่างไว้เตียง ตื้มเอาขากล่องครับพี่น้อง ก็จิไทยจังเลยบุ เนาะ มันหลุดเบ้างพี่น้อง ท่านใดกับพี่ไทยเบื้องหรอครับ มัน บ่ได้เอาขากล่องมาเนาะพี่น้องเนาะ เสือกมันอยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง บ่ดึงเลยครับ ดึงหรือบ่ดึงแน่นี่พี่น้อง แต่ว่าเสือกยังหน่อยๆนึงเลย อยู่วะ โอ้ยอยู่อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว นี่ครับโอ้มาแล้วมาแล้วตัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง อุ้ย แต้มแรกพี่น้องแต้มแรก โอ้เอา ใส่ถุงเขียวกันครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง แต้มแรก โอ้กล้องกับโฟกัส นี่ครับผมพี่น้อง แต้มแรกของเราครับ หมานแล้วครับผมหมานแล้ว เอาไปเบิ้งหลังที่สองอยู่หมุนี้ครับผมพี่น้อง ผมขอถอดเกือบไว้รอนี่แหละ โอ้ยหลังแรกกับมันแล้วเด้อพี่น้อง หลังสอง บ่กินนะครับเสือกอยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง เสือกอยู่คือเก่าอยู่ครับ บ่รู้ว่ามันอยู่ทางไหนเนาะ นี่ครับมันมีสองทาง มีลงไปพุ่นหูหนึ่งลงมาพี่หูหนึ่งครับพี่น้อง ขั้นมากินผมก็จีใส่ที่มันนี่แหละ เทือนมากินเนาะพี่น้องเนาะ เอาใส่ที่ไม้ก่อนพี่น้อง หลังที่สาม อยู่พุ่นครับ อันนี้ก็ให้ผมจกเบิ่งอยู่ดิพี่น้อง หลังนี้ ลูกหลังนี้ก็บ่ดึงครับ หลังนี้ก็บ่ดึงนะพี่น้อง โอ้อยู่คือเก่าอยู่ครับเดี๋ยวผมใส่ไว้คือเก่าหั่นละ เอาว่างไว้นี่ละครับพี่น้องมันมีนเกิดขึ้นมากินเนาะพี่น้องเนาะ หลังที่สี่อยู่พุ่นครับผม อ้อมไปพุ่น เอา แต่ก็มันไปยากเด้อพี่น้อง อยากไปยากเด้อ อึ๊บ ไปไปขอ ไปหอดกันนะผมถ่ายเบิ่งพี่น้อง ครับ อยู่ว่างนี่แหละ มันสิกินบ่ทอนแหละพี่น้อง อู้ขี่สูตรครับผม ขี่สูตรครับผมพี่น้อง กินบ่พี่น้อง แต่ว่าเสือกคือส่งดึงดึงอยู่ครับ เสือกคือส่งดึงเข้าไปอยู่ครับผม เอาผมดึงมันก่อน อยู่บ่ ฮึบ อยู่บ่ล่ะพี่น้อง ส่งบ่ บ่สู้ครับ เอาเดี๋ยวผมขอจกก่อนนะพี่น้องเด้อขากล่องบ่ได้เอามา โอ้ดึงเข้าไป ค่าหักใหม่ครับพี่น้อง บ่อยู่เลยครับ เอา เดี๋ยวเบื้องหลังเห็นครับ พี่น้อง ไปยากได้ผมขอสต็อปกัน เอาครับ เหลือสองหลังสุดท้ายพี่น้อง ตัวหนาเขานี่แหละ โอ้หลังหนึ่งเฝ้า ดึงลงไป พันงาใหม่ก่อนครับ โอ้หลังนี้คือสิบ่กินครับพี่น้อง อยู่คือเก่าอยู่ครับ โอ้บ่กินเลยครับ เดี๋ยวลงหูนี่ก่อนพี่น้อง ลงหูนี่มันก่อน เดี๋ยวมันขึ้นมากินครับ มันมีหูอยู่นี่อีกอยู่ครับ แล้วก็หลังนี่ หลังนี่ก็บ่มีห้อยดึงครับผมพี่น้อง มีห้อยดึง บ่สู้เลยครับ เอาเดี๋ยวผมขอเบิ่งก่อนพี่น้อง คือบ่ ครับพี่น้อง ได้ผ้าเตรียมเดียวครับ อันซุ่มที่มันดึงไปผมก็ใส่ไปอยู่พี่น้อง แล้วมื้ออื่นผมสิมายามเบิ่งใหม่ ได้มาแต้มเดียวครับผมพี่น้อง บ่ใหญ่มาได้ดอกแต่ว่าผัดเผ็ดก็แซ่บคือกันล่ะครับนี่ กำลังดุกดุกอ่อนครับผมพี่น้อง รุ่นใหญ่กว่านี้โป้ได้จังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าสำหรับครับพี่น้อง คลิปหาอยู่หากินผมก็สิยังบ่ทันมีหลายดอกครับผม ตอนนี้ก็เป็นไข่อยู่ครับผมพี่น้อง เป็นไข่บ่ทันเศร้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอฝากด้วยเด้อครับเด้อฝากลูกอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมพี่น้อง ยังมันพัน กด YouTube นะครับ เหลือชั่วโมงครับผมคนติดตามกับพันนั่นแหละ เหลือแต่ชั่วโมงครับผม สามพันชั่วโมงสี่พันชั่วโมงกับบ่หอดนะครับพี่น้อง เอา สู้ไปครับผมพี่น้อง จังใดก็ ฝากได้ครับผม ฝากลูกอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์ซองน้อยๆซองนี้เลยครับพี่น้องเด้อ เราสิไปทำเมนูครับผมเอากลับเมื่อทำเมนูนะพี่น้องเนาะ เอาครับผมติดตามครับ